นี่ทำให้เหล่าชนชั้นสูงในยุควิกตอเรียนิยมจัดงานเลี้ยงส่วนตัวเพื่อแกะผ้าห่อศพมัมมี่โบราณจากอียิปต์ ในช่วงต้นงานประเภทนี้มักอ้างถึงเรื่องทางการแพทย์ เช่นในปี 1834 ศัลยแพทย์ชื่อโทมัส แพตติกริวได้จัดงานเลี้ยงแกะผ้าห่อศพมัมมี่ที่ราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ของอังกฤษ ซึ่งในยุคนั้นการผ่าตัดและการผ่าชันสูตรศพเป็นสิ่งที่เปิดให้สาธารณชนทั่วไปเข้าชมได้ และการแกะผ้าห่อศพมัมมี่ครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ทว่าในเวลาต่อมากิจกรรมนี้ได้กลายมาเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงตามงานเลี้ยงรับประทานอาหารมื้อค่ำของบรรดาชนชั้นสูงและกลุ่มนักวิชาการ ความนิยมจัดงานเลี้ยงแกะผ้าห่อศพมัมมี่ได้จางหายไปในช่วงศตวรรษที่ 20 เพราะคนมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้รสนิยม อีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้แก่สิ่งที่มีคุณค่าทางโบราณคดี แม้ปัจจุบันนี้ไม่มีนักโบราณคดีคนไหนแกะผ้าห่อศพมัมมี่หรือมีหมอคนไหนแนะนำให้กินยาที่ทำจากศพชาวอียิปต์โบราณ แต่ความสนใจในมัมมี่ของคนทั่วไปก็ยังไม่เคยจางหายไป และทำให้ยังคงมีการลักลอบขุดค้นและขายมัมมี่ในตลาดมืด ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่าราว 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ